คุยมังงะอาจารย์วันกลับมาเขียนต้นฉบับวันพันแมนอีกครั้งหนึ่งสงครามจักรกลล่าล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ถล่มโลกทลายจักรวาลแค้นที่ถูกสะสมมานานแสนนานกำลังจะถูกสะสางเฉลยผู้ที่ทำลายหมู่บ้านของจีนอสคลิปนี้ก็จะเป็นการพูดคุยเกี่ยวกับมังงะที่เพื่อนๆหลายๆคนนั้นมีคำถามมากมายเลยทีเดียวถามเข้ามาคราวนี้ก็จะเป็นการตอบคำถามหรือการพูดคุยกันไปเรื่อยๆนะครับไม่มีอะไรมากมายมาสู่ประเด็นแรกกันเลยนั่นคืออาจารย์วันกลับมาเขียนต้นฉบับอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ห่างหายกันไปนานอาจารย์วันได้ประกาศทางทวิตเตอร์ของตัวเองในวันที่ ยี่สิบสอง มีนา สองห้าหกห้า นะซึ่งการประกาศข้อความเพียงไม่กี่คำเท่านั้นก็ทำให้ผมดีใจเอามากๆเลยถึงการกลับมาเขียนภาคต่อในต้นฉบับเนื้อหาที่กำลังติดค้างพวกเราเอาไว้ในตอนที่ หนึ่งสี่หนึ่ง ตอนใหม่ล่าสุดก็จะเป็นตอนที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นะครับซึ่งแน่นอนในตอนที่ผ่านมาเป็นความเข้มข้นเกี่ยวกับเรื่องราวของจีนอสเรื่องราวของผู้ที่ทำลายหมู่บ้านของจีนอสอย่างเข้มข้นกำลังจะถูกเฉลยด้วยเช่นเดียวกันมันทำให้ตัวผมเองก็เอาใจช่วยและลุ้นไปกับจีนอสไม่ใช่น้อยเลยครับเรื่องราวที่เป็นปริศนามานานแสนนานมันกำลังจะถูกเฉลยแล้วนะจีนอสกำลังจะได้รู้ความจริงแล้วว่าใครกันแน่ที่ทำลายหมู่บ้านของเขาบวกกับการได้ร่างใหม่ของจีนอสที่ดรคุเซโนะให้เป็นไพ่ไม้ตายเป็นร่างสุดท้ายที่ดรคุเซโนะจะให้จีนอสได้เพราะว่าณเวลานี้ดรคุเซโนะได้ตายไปแล้วครับจากการมาของเครื่องจักรกลสังหารและกลุ่มของเครื่องจักรกลสังหารนี่แหละครับก็มีความเป็นไปได้เหลือเกินที่จะเป็นกลุ่มที่ทำลายหมู่บ้านของจีนอสถ้าเกิดใช่ขึ้นมาจีนอสจะต้องสะสางความแค้นกับกลุ่มนี้ถึงสองประเด็นด้วยกันนั่นคือการทำลายหมู่บ้านของจีนอสทำลายครอบครัวของจีนอสแถมยังทำลายคนที่มีพระคุณต่อจีนอสอย่างดรคุเซโนะด้วยคราวนี้แค้นฝังหุ่นเลยทีเดียวก่อนหน้านี้จีนอสพยายามที่จะสะสางความแค้นกับหุ่นยนต์ที่มาทำลายหมู่บ้านของจีนอสหรือจีนอสจะชอบเรียกว่าหุ่นยนต์คลั่งนั่นเองครับการตามหาเบาะแสตามลำพังและการต่อสู้ตามลำพังเสมอมาแต่ตรงนี้ก็ขอแอบแซวจีนอสเล็กน้อยนะกลายเป็นกระสอบทรายแทบทุกรอบเลยการต่อสู้กับมนุษย์ประหลาดรวมไปถึงพวกจักรกลสังหารเนี่ยจีนอสเนี่ยเละกลับมาทุกรอบแต่ก็ยังดีครับที่เอาชีวิตรอดกลับมาหาดรคุเซโนะได้คราวนี้จีนอสไม่ได้อยู่เพียงลำพังครับในปัจจุบันมีชุดที่แข็งแกร่งไม่พอจะมีอาจารย์ที่ให้ความช่วยเหลือเขาอยู่ใกล้ๆอย่างไซตามะมันก็อาจจะเป็นสงครามระหว่างฮีโร่และเครื่องจักรกลสังหารที่พร้อมที่จะมาเผชิญหน้ากับเหล่ามวลมนุษยชาติแล้วแต่หารู้ไหมครับว่ามวลมนุษยชาตินั้นมีฮีโร่ที่แข็งแกร่งเหลือเกินอยู่หนึ่งคนนั่นคือไซตามะช่วงเวลาที่พวกมันออกมาเนี่ยก็คงคิดเอาไว้แล้วนะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้วพวกมันนั้นแข็งแกร่งเต็มที่แล้วแต่พวกมันไม่รู้อะไรเลยครับ <laughs> สงสารดูเหมือนว่าพวกมันจะแข็งแกร่งมากๆเลยนะกองทัพเครื่องจักรกลสังหารที่โผล่ออกมาเนี่ยอาจจะนำไปสู่บทใหม่และคนที่อยู่เบื้องหลังหรือที่พวกเราเรียกว่าท่านผู้นั้นก็ได้ครับอาจจะเป็นใครสักคนที่เชือกใยอยู่ข้างหลังตรงนี้ก็ต้องมารอเฉลยกันนะครับว่าจะเป็นใครหรืออาจจะเป็นฮีโร่อย่างคิงก็ได้นะตรงนี้ผมขำๆนะครับประมาณว่าหุ่นยนต์ที่โผล่ออกมาเนี่ยเป็นฝีมือของคิงและ last boss ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเป็นการควบคุมจากคิงบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกตั้งแต่อาจารย์วันได้รู้จักกับอาจารย์มูรตะก็มีบทของวันพันแมนที่หักมุมออกไป ทำให้พวกเรานั้นเดาทางยากขึ้นเรื่อยๆครับแม่คบไม่ได้เลยนะทั้งสองอาจารย์เนี่ยดัดหลังแฟนคลับหลายรอบแล้วครับแถมยังมีบทใหม่ที่ทำให้พวกเราเซอร์ไพรส์หลายรอบด้วยเช่นเดียวกันมนุษย์ประหลาดเดิมที่คิดว่าเก่งอยู่แล้วบางทีเนี่ยปรับให้อ่อนมนุษย์ประหลาดที่น่าจะไม่เก่งเท่าไหร่เนี่ยถูกอัพพลังเวอร์วังอลังการขึ้นมาชะงั้นเลยทีเดียวแถมยังมีตัวละครบางตัวอืมผมยกตัวอย่างเลยละกันนั่นคือตะขาบผู้เฒ่าตะขาบน่าจะเป็นเวอร์ชั่นสุดท้ายหรือตะขาบที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วแต่อาจารย์วันและอาจารย์มูรตะก็ร่วมกันเขียนบทใหม่ให้มีเซียนตะขาบเกิดขึ้นครับและมันก็จะไม่แปลกเลยที่อาจารย์วันนั้นจะสะสมความ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรสะสมความหักมุมที่ได้รับมาจากอาจารย์มูรตะหรือได้ซึมซับมาจากเพื่อนๆมาใส่ในเวอร์ชั่นของอาจารย์วันเองตรงนี้พวกเราก็จะเดาอาจารย์วันยากขึ้นไปเรื่อยๆครับว่าบทในตอนต่อไปมันจะเป็นอย่างไรตรงนี้มีเสน่ห์นะแบบประมาณว่าใครเดาอะไรไว้เหมือนจะถูกนะแต่ก็ถูกหักหลังแบบเต็มๆเลยทีเดียวพอเฉลยออกมาเนี่ยเป็นคนละเรื่องเลยนะแต่ว่าที่ผมพูดเนี่ยไม่ใช่ว่าผมไม่ชอบนะผมชอบแม่พูดกันมานานแสนนานเรื่องราวที่อาจารย์วันจะกลับมาเขียนวันพันแมนใหม่อีกรอบที่อาจารย์วันนั้นประกาศเอาไว้ในทวิตเตอร์นะปัจจุบันเนี่ยผมหาทวิตเตอร์นั้นไม่เจอครับผมก็แอบรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อยนะว่าอาจารย์วันทวิตมาทำไมอารมณ์เหมือนว่าตอนที่กำลังจะทวิตเตอร์อาจารย์วันนั้นระลึกได้หรือคิดได้ว่าโฮโหเรานั้นเขียนม็อบไซโคร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วภาคสามมันถูกสะสางไปเรียบร้อยแล้วคราวนี้เรากลับมาเขียนวันพันแมนใหม่อีกรอบดีกว่าความขยันมันกลับคืนมาแล้วในตอนเช้าอ่ะประมาณว่าทวิตเตอร์ตอนเช้าพอตอนเย็นมามันหายไป อารมณ์เหมือนว่าไม่เอาแล้วอ่ะขี้เกียจแล้วไม่ไม่อยากจะเขียนต่อนะช่วงเวลานี้แล้วหรือว่าอาจจะเขียนให้เสร็จก่อนแล้วค่อยทวิตดีกว่าอืมเราขี้เกียจแล้วอ่ะเราลบทวิตเตอร์ดีกว่า นี่นี่ใส่เหมือนไซตามะเลยนะอาจารย์วันเนี่ยเหมือนกับอารมณ์ปั่นเหมือนกันนะครับตรงนี้ผมก็หาทวิตเตอร์ของอาจารย์มูรตะเอ้ยขอไปหาทวิตเตอร์ของอาจารย์วันกลับคืนมาไม่ได้เลยนะอารมณ์ไซตามะเลยนะครับเนี่ยหรือว่าอาจารย์ปั่นหรือว่าอาจารย์จะกลับมาเขียนจริงๆแล้ว อาจจะช้าหน่อยก็เลยลบทวิตเตอร์นั่นออกไปแต่อาจารย์ก็ทวิตแล้วเนาะพวกเราก็เชื่อว่าคราวนี้อาจารย์คงไม่ได้กลับไปเขียนม็อบไซโคร้อยภาคสี่นะน่าจะกลับมาเขียนวันพันแมนให้มันจบๆภาคนี้ไปก่อนก็ประมาณว่าเขียนสลับกันม็อบไซโคร้อยจบภาคหนึ่งไปวันพันแมนจบอีกภาคหนึ่งมาอะไรประมาณนี้นะ ส่วนเรื่องราวที่จะถูกสะสางเรื่องราวที่เกี่ยวกับจีนอสคนที่ทำลายหมู่บ้านของจีนอสหุ่นยนต์ข้างตัวนั้นจะเป็นใครตรงนี้ก็โฟกัสไม่ได้เพียงคนเดียวแต่ว่าที่ผมโฟกัสและผมสนใจมากๆนั่นก็คือเป็นฮีโร่ด้วยกันเองก็จะมีอยู่สองคนด้วยกันนะเมทัลไนท์กับอัศวินขับเคลื่อนแต่ว่าผมเทน้ำหนักมาที่อัศวินขับเคลื่อนนะครับเพราะว่ามีอะไรแปลกๆหลายอย่างซึ่งข้อมูลนี้ผมก็ได้พูดคุยกับเพื่อนคนหนึ่งนะครับที่มีความสนใจในเรื่องของวันพันแมนแล้วก็เขาทำช่อง YouTube ไว้ด้วยนะตรงนี้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ก็ไปดูผลงานของเขาได้ Dark Story เรื่องเล่า สาม ดี นะก็เป็น ก็ผมพูดเล่นอะ Dark Story เรื่องเล่า สาม ดี นะครับหยอกๆนะทำไมได้ยินคือหยอกๆนะไม่รักไม่หยอกสาเหตุที่ผมสงสัยอัศวินขับเคลื่อนก็จะมีเรื่องราวความเป็นมาดังนี้ครับเพราะถ้าหากใครยังจำได้อัศวินขับเคลื่อนจะเป็นหุ่นยนต์ตัวแรกๆเลยที่เข้ามาหาจีนอสและบอกกับจีนอสว่าเมทัลไนท์เป็นศัตรูของเจนอสและก็ทำให้จีนอสระแวงเมทัลไนท์ตลอดมารวมถึงผมด้วยเช่นเดียวกันครับคิดตลอดมาว่าเมทัลไนท์เนี่ยไม่สมควรที่จะเป็นฮีโร่น่าจะเป็นฝั่งผู้ร้ายหรือฝั่งวายร้ายด้วยซ้ำไปด้วยนิสัยที่ตรงฉินของเมทัลไนท์ด้วยเช่นเดียวกันและก็ที่นิสัยที่ไม่ร่วมมือกับฮีโร่คนอื่นๆด้วยตรงนี้มันเป็นปริศนามากๆที่จะทำให้พวกเราสงสัยเมทัลไนท์และผมก็คิดว่าอัศวินขับเคลื่อนเป็นพวกดีนะเป็นฝั่งดีเพราะว่ามาร่วมมือกับจีนอสมาบอกจีนอสว่าใครเป็นคนทำลายหมู่บ้านของจีนอสหรือใครที่เป็นศัตรูของจีนอสแต่เอาเข้าจริงเนี่ยคนที่ไว้ใจไม่ได้ครับเป็นอัศวินขับเคลื่อนเสียเองครับมันดูมีอะไรที่น่าสงสัยและตัวผมเองก็เริ่มสงสัยในอัศวินขับเคลื่อนมากยิ่งขึ้นดูเหมือนว่าอัศวินขับเคลื่อนจะพยายามใส่ร้ายเมทัลไนท์ด้วยซ้ำไปนะจากคำพูดต่างๆที่พยายามโน้มน้าวจีนอสให้เชื่อว่าเมทัลไนท์เป็นศัตรูของจีนอสเหมือนกับผลักภาระออกจากตัวเองความเป็นจริงน่าจะเป็นอัศวินขับเคลื่อนด้วยซ้ำไปที่เป็นคนทำลายหมู่บ้านของจีนอสแต่ให้จีนอสนั้นหลงเชื่อว่าเป็นเมทัลไนท์ต่างหากล่ะที่ทำลายหมู่บ้านของจีนอสหลอกให้จีนอสเข้าใจผิดอะไรประมาณนั้นครับนิสัยของอัศวินขับเคลื่อนมันดูแปลกๆนะเวลาจัดการกับพวกมนุษย์ประหลาดหรือจัดการกับพวกหุ่นยนต์ที่เป็นพวกจักรกลสังหารก็จะนำชิ้นส่วนหรือเศษซากเหล่านั้นไปวิจัยต่อและนิสัยของอัศวินขับเคลื่อนจริงๆไม่ได้เป็นคนดีมากมายนะเป็นฮีโร่และเป็นหุ่นยนต์ที่หวังผลประโยชน์ซะมากกว่าถ้าช่วยได้แล้วมันหวังผลก็จะช่วยแต่ถ้าหวังผลไม่ได้ถึงช่วยได้ก็จะไม่ช่วยยกตัวอย่างเช่นตอนที่ร่วมมือกับจีนอสในการจัดการกับไซโคโอโรจิเมื่อพลังของจีนอสมันหมดไปแล้วความจริงจะต้องช่วยจีนอสก่อนนะแต่ก็ทิ้งออกไปอย่างไม่มีเยื่อใยเลยทีเดียวเพราะตัวเองได้ผลประโยชน์ไปแล้วนั่นก็คือชิ้นเนื้อของโอโรจิเพื่อนำไปวิจัยต่อนั่นเองครับทิ้งเพื่อนได้ลงคอหล่นตุ๊บลงมากับพื้นเลยทีเดียวนี่ยังไม่นับรวมในจังหวะที่ไม่ช่วยเซกินกันด้วยนะในจังหวะที่ จี ไฟ เข้ามาและกำลังจะจับตัวเซกินกันหรือจะทำร้ายเซกินกันอัศวินขับเคลื่อนก็บอกว่าพลังของตัวเองหมดแต่ก็โชคดีครับที่ได้ฮีโร่อย่างจีนอสเข้ามาช่วยเหลือไว้ได้ทันจัดการกับ จี ไฟ ตรงนี้ผมแอบคิดเล็กๆนะเพราะว่าอัศวินขับเคลื่อนกับ จี ไฟ เนี่ยหน้าตาคล้ายกันมากเหลือเกินอยู่องค์กรเดียวกันหรือเปล่า พอเจอเพื่อนก็เลยไม่ขัดขวางเพื่อนในการทำภารกิจแบบนี้หรือเปล่าถ้าเพื่อนคิดเหมือนกันก็บอกผมด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมสงสัยมานานละแต่ข้อมูลเพียงแค่นี้ก็คงระบุไม่ได้เลยนะว่าจะเป็นอัศวินขับเคลื่อนถึงแม้ว่าจะมีลักษณะใกล้เคียงกันกับพวกจักรกลสังหารเหล่านี้และอีกประเด็นหนึ่งนั่นก็คือพวกจักรกลสังหารเหล่านี้มีการเคลื่อนไหวแล้วครับหลังจากที่เก็บซ่อนตัวเองเอาไว้นานแสนนานปล่อยให้พวกมนุษย์ประหลาดนั้นมาอาละวาดคราวนี้อาจจะเป็นพวกจักรกลสังหารนี่แหละครับที่ออกมาอาละวาดแทนและก็จะต่อสู้กับเราฮีโร่เพราะพวกมันมีข้อมูลมากพอแล้วตรงนี้ก็น่าคิดครับอัศวินขับเคลื่อนกับกลุ่มจักรกลสังหารมีลักษณะที่คล้ายคลึงกันมากโดยเฉพาะ จี โฟร์ และ จี ไฟว์ ผมสังเกตจากดวงตานะตรงนี้ก็แทบจะเป็นพี่น้องกันได้เลยแอบขำตัวเองเล็กน้อย <laughs> หุ่นยนต์เป็นพี่น้องกันก็ ผูกผลิตจากพี่เดียวกันอะหน้าตาก็เลยเหมือนกันส่วนในคลิปนี้ก็ตัดจบเพียงเท่านี้นะพวกเราพูดคุยกันเพียงแค่นี้เพื่อนๆมีประเด็นอะไรมากมายที่มากกว่านี้มีประเด็นอื่นที่มากกว่านี้มีประเด็นอื่นที่สงสัยหรืออะไรก็พิมพ์มาบอกกันพูดคุยกันนะและสิ่งที่เพื่อนๆสงสัยและมันน่าสนใจมากๆเนี่ยเดี๋ยวก็ไปทำคลิปพูดคุยกันต่อๆไปนะครับผมใช้คำว่าคุยมังงะเพราะว่าผมอยากจะคุยในเรื่องของมังงะเรื่องอื่นด้วยไม่โฟกัสเฉพาะวันพันแมนอย่างเดียวถ้าหากมีประเด็นร้อนของมังงะอื่นก็จะเอามาคุยกันได้ส่วนในคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังจนจบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมก่อนอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันถ้าหากไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำอะไรพิมพ์คำว่ารักหรือคำว่าบวกก็ได้ครับส่วนในคลิปนี้ก็ร่ำลากันเพียงแค่นี้แล้วพบกันใหม่กับ TAR Sport รักทุกคนรักมากๆแล้ววันนี้สวัสดีครับคุยมังงะ